สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว ซี บี สี่ร้อย เอ็กซ์ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ในประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมันมาในแนวมอเตอร์ไซค์ทัวริ่ง แอดเวนเจอร์ที่เน้นการควบคุมที่ง่าย และก็มีการอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆ มาอย่างน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว ทางด้านเครื่องยนต์นะครับ จะมาที่พิกัด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สอง สูบ Double Overhead Camshaft สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม มีท่านั่งในการขับขี่ที่เน้นความสบายสำหรับการเดินทางไกล แต่มิติของตัวรถก็ยังคงมีความคล่องตัวสูง โดยตัวรถจะมีการใส่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down เอส เอฟ เอฟ บี พี ของ Showa มาให้ เพื่อเพิ่มการรองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆสภาวะการขับขี่ นอกจากนั้นแล้วตัวรถยังได้ใส่ดิสเบรกหน้าคู่แบบทรงคลื่นมาให้ด้วย ทำให้มันเบรกได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น มีการลดน้ำหนักของล้อแม็กให้เบาลงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ ในขณะที่ระบบกันสะเทือนด้านหลังนั้นนะครับ ก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ตัวรถ Honda ซี บี สี่ร้อย เอ็กซ์ ในญี่ปุ่นนั้นยังมีการอัปเกรดสีสันใหม่ให้กับตัวรถ ซึ่งถือว่ามันให้ความสดใหม่ที่แปลกตาไปกว่าสีสันเดิมๆก่อนหน้านี้ ส่วนประเทศไทยเรายังไม่มีรถรุ่นนี้วางจำหน่ายนะครับ แต่จะมีตัวเลือกอย่าง ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่กว่า แต่รูปร่างหน้าตาและก็ฟีเจอร์ต่างๆนั้นก็ให้มาแบบจัดเต็มเหมือนกันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส